กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ทั้งใหม่และเก่าสู่คู่สู่คนนะครับ ทุกแพลตฟอร์ม ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับ ก็มื้อนี้ก็ พามาเบิ่งนะครับ การทดลองนะครับ อยู่ใน ความสมบูรณ์ที่ประมาณ 70% นะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งการทดสอบนะครับ ประสิทธิภาพในการโปรยข้าวนะครับ เครื่องโปรยข้าวประดิษฐ์เองเนาะครับ สืบเนื่องมาจาก การ หาทีมงานที่ มีคุณภาพและก็ทันต่อความต้องการของลูกค้าในการพ่นข้าวบ่ได้เนาะครับ ก็เลยคิด อยากมี เครื่องโปรยข้าวสักเครื่องหนึงนะครับ แต่ ทุนทรัพย์บ่ถึงเนาะครับ คือถ้าซื้อของเพิ่นเนาะ ของเพิ่นก็มีเทคโนโลยีที่สูงกว่านี้นะครับ ซับซ้อนกว่านี้เนาะ ในราคาที่ เกือบ 30,000 บาทเนาะครับ คือ งบหน่อยครับ ทุนบ่ถึงเพิ่นก็เลยต้อง คิด แล้วก็ไปประยุกต์เอาตามความคิดแหละครับ ว่าเฮ็ดแนวใดเนาะ ข้าวมันสิโปรยออกมาได้ ก็ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งกันนะครับ ว่าความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้าหั้นยังบ่สมบูรณ์นะครับ ยังบ่มีตัวกระจายข้าว คลิปนี้ก็ ระบบ แทบที่สิสมบูรณ์นะครับ อาจสิมีการแก้ไขเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับ แล้วก็เหลือการ ผลเหลือชิ้นส่วนบางส่วนเนาะครับเช่นฝาข้างกับฝาปิดเนาะครับ แล้วก็เหลือไล่เชื่อมให้เต็มทุกจุด แล้วก็ทำสีแค่นั้นก็จบครับ ส่วนระบบนี้ ระบบการโปรยข้าวนี่ อยู่ในขั้นที่ประมาณผมว่า90 95%ได้นะครับ เหลือการแก้ไขอีกนิดหน่อยครับ ใช้เวลานานพอสมควรครับ ในการประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมาก็ได้ เฮ็ดได้เนาะครับ ทุนหน่อยนะ เห็นสิซื้อเครื่องเพิ่นก็สิหนักเกินไปสำหรับเกษตรกรอย่างผมเนาะครับ เคยเช็คเบิ่งราคา ตัว8หัวบ่ครับอันแต่ของผมประดิษฐ์นี่10หัวเนาะครับตัว8หัวอยู่ 27,000 บ่ครับ ผมมองว่า <laughs> ศักยภาพผมญาติบ่ไหวครับ ทุนหน่อย ก็เลย ต้องมาคิดค้นวิจัยเองนะครับ กะ คิดว่าถ้ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วถ้ามีผู้ใดสนใจก็ อาจสิเฮ็ดแบ่งปันได้ครับในราคาเกษตรกรนะครับ ก็ แนวใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ สร้างสิ่งประดิษฐ์ ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ